บ้าน นางวิสาขา นางอุบาสิกา บ้าน อันนี้เป็น บ้านนางวิสาขา นางวิสาขานั้นเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญ โอ้นางวิสาขามีเครื่องระดาปราสาทนะ เท่าไหร่ คุณแม่ ในโลกนี้มี3 คน คือนางวิสาขา นางมริกา แล้วก็ธิดาที่เมืองภาสี มีเครื่องระดาปราสาทสามคนเนี่ย สมัยก่อนเคยถวายไตรจีวรไว้ พอเกิดมาเนี่ยจึง ได้รับเครื่องระดาปราสาทนี้มีน้ำหนักมีราคาอยู่17 โกฏ คือ170 ล้าน แต่หนักมากเดี๋ยวไปใช้เลย จนนางวิสาขาเนี่ย ใส่ไปใส่มา คือคนที่จะใส่เครื่องประดับเนี่ยพระเจ้าจะไม่แสดงธรรม ใส่หมวกก็ไม่แสดงธรรม พระพุทธเจ้าไม่ได้พูดถึง <laughs> อาตมาไม่เกี่ยว สุดท้ายก็ นางวิสาขาเนี่ยก็เลยถอดเครื่องระดาถอดเครื่อง พอถอดแล้วก็ เอ๊ะมันอยู่ไกลไปนั่นมันอยู่ไกลกัน มันหอน จากมันหอนมา ฟังรู้เรื่องนะเสร็จแล้วก็เมื่อนางวิสาขาได้ ถอดเครื่องระดาปราสาทแล้วนี่แกก็ลืม พอลืมแล้วก็ทีนี้ก็ ตอนเช้ามาก็ให้คนใช้ไปเอามาแต่ว่า คนใช้บอกว่าพระอานนท์จับแล้ว นางก็บอกว่าถ้านางวิสาถ้าพระจับแล้วจะไม่ใช้ พอไม่ใช้ก็ นางก็ขายประกาศขาย ไม่มีคนซื้อ แต่ถ้าปัจจุบันนี้หนุ่มจัดไป <laughs> เมียจัดไป สุดท้ายก็ ขายแต่ว่ามีคนซื้อเมื่อไม่มีคนซื้อก็ ซื้อเอง สร้างวัดบุพารามห่างจากนี้ไปกิโลหนึ่ง อันนี้ไป1 กิโล แล้วก็พระพุทธเจ้า อยู่จำพรรษา6 พรรษา ใครเป็นสถาปนิกเนี่ยมหาราชเราเป็นหนึ่ง
ท่าน
มหาราชยังไม่มา
นี่ค่ะ
โอ้ ใส่แมสจำไม่ได้เลย อ้าวใครเป็นสถาปนิก
จำไม่ได้ครับ
เหี้ย พระโมคคัลลานะ พระโมคคัลลานะเป็นสถาปนิกสร้าง ใช้เวลา3 เดือน
โอ้
3 เดือนเก่งโมก นี่ห่างไปนี่ไปไม่ถึง5 กิโลก็มีภูเขาหิมาลัย แล้วก็สร้างโลหะปราสาทครับ 1,000 ห้องครับ
โอ้
1,000 ห้องทุกวันนี้โยมไปบ้านราชดาไหม
ไม่ผ่านอย่างเดียว
โอ้สวย ในโลกนี้มีอยู่3ที่ครับ1ที่ บุพารามนี่2วัดที่ศรีลังกา ที่อนาถปุระครับ3ในประเทศไทยครับ
วัดราชนัดดา
วัดราชนัดดาสวยงามอลังการงานสร้าง
คุณวิทย์จะท่วม
ถ้าใครไม่เคยไปเนี่ย
ท่านกลับเมืองไทยเมื่อไหร่คะ
วันที่6เอ้ยที่5ครับ
เดี๋ยวท่านจัดไปแล้วกันค่ะ จะได้ฟังท่านบรรยายต่อไป
<laughs> ได้ ดังนั้นเนี่ยวัดราชดาเนี่ยเป็นวัดที่มีความสวยงามแล้วมีพระบรมสารีริกธาตุแล้วมี 1,000 ห้องครับ
ที่วัดราชนัดดา
สุดยอด สวยงามเข้าไปใน Google เร็วๆวัดราชดาโลหะปราสาทจะขึ้นแต้งขึ้นมาเลย
มีโลหะปราสาทด้วย
โลหะปราสาทที่รัชกาลที่เขาวางรัชกาลที่3อยู่ด้านหน้าใช่ไหมคะสี่แยกราช
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
สมัยก่อนเขาว่าโรงหนังเฉลิมกรุง แต่เขาทำลายทิ้งไปแล้ว
เฉลิมไทย
เฉลิมไทย <laughs> แม่นี่ตัวจริงเคยดูเป็นไง
เฉลิมไทยเฉลิมไทยเฉลิมไทย
ไหน
ไม่แต่มาเกิดไม่ทันอ่ะมันต้องยุคนี้ <laughs> ต้องยุคนี้ เฉลิมไทยนะครับเขาทำสวยมากครับทุกวันนี้สวยมากครับ
สวยงาม
สวยงามมากบรรดาเป็นฝรั่งก็มาเยอะครับ ดังนั้นเนี่ย นางวิสาขาเนี่ย มีเพื่อนนางเนี่ยอยากมีผ้าอยู่ผืนหนึ่งราคา 1,000 จะเอาไปวางไว้เนี่ย นางวิสาขาบอกว่าจะเอาวางไว้ตรงไหนก็วางได้ แต่นางไปดูแล้วเนี่ยผ้าของนางเนี่ยราคา ไม่เท่าของนางวิสาขา นางร้องไห้เลย ก็นางก็ไปหาพระอานนท์ว่าข้าพเจ้าจะวางผ้าเนี่ยบูชาพระเจ้าไว้ที่ใด พระอานนท์บอกว่า มหาราชไว้ตรงไหน บันไดถูกต้องแล้วครับนี่คุณแม่ของลูกสุดยอด เนี่ยลูกก็เก่งแม่ก็เก่งตรงบันไดที่พระพุทธเจ้าจะเซ็ตพระบาทนะฮะ นางนี่ได้สำเร็จ คือนางเนี่ยปรารถนาในสมัยรู้สึกพุทธเจ้ากัสสปะหรือทีปังกรนะ ขอเป็นพุทธอุปถากพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งเป็นมหาอุบาสิกาเมื่อนางเกิดขึ้นมาแล้วจึงได้เป็นพุทธเจ้า แล้วได้สร้างวัดบุพารามสร้างโลหะปราสาทนางจึงดีใจร้องเพลง เพลงอะไรนั้นติดตามตอนต่อไป <laughs> ดังนั้นนางวิสาขาก็ถือว่าเป็นผู้ที่เรียกว่าเป็นต้นฉบับของการ ถวาย ผ้ากฐิน ถวายผ้าอาบน้ำฝน แล้วนางวิสาขานี่มีความงามถึง5อย่าง มีในตางามผมงามฟันงามผิวงามและใบงามนางวิสาขามีลูก20คน
โอ้โห
ครับ
ใช่มีหลานเป็นร้อย
มีหลานเป็นร้อย
เป็นร้อย
เวลาไปฟังธรรมเนี่ย จะรู้ได้ใครนางวิสาขานางสวยมากครับกับลูกกับหลานนี่ ไม่รู้เลยถ้างั้นเวลาฟังธรรมจบใครยกตูดขึ้นก่อน นางวิสาขา <laughs> ดังนั้นเนี่ยคนสวยคนงามเนี่ย นางวิสาขานี่เป็นคนที่สุดยอดนะครับแล้วก็ เป็นบาสิกาที่ <laughs> นางที่เขาเรียกว่าเวลาเช้ามาก็ นำอาหารไปถวายพระพุทธเจ้า แล้วก็ช่วงบ่ายก็ นำ น้ำปานะไปถวายพระ พระจึง บอกว่านางวิสาขาเนี่ยไปวัดไม่เคยมีมือเปล่าไป จะนำน้ำปานะนำอะไรไปถวายตลอดนะครับ ดังนั้นคือว่าเป็นบุคคลตัวอย่างที่สำคัญให้เราได้รู้ได้เห็นได้เข้าใจนะครับแล้วก็ นางวิสาขานี้บรรลุธรรมตั้งแต่อายุ7 ขวบครับ
โอ้
เป็นพระโสดาบัน
โสดาบันตั้งแต่อายุ7 ขวบที่เมืองราชคฤห์ครับ
แต่ไม่เป็นอรหันต์เนาะ
ไม่มีอ่ะ <laughs> น่าคิดนะตอนนี้น่าคิดนะครับน่าคิดนะครับ แต่ว่าจะเป็นโสดาบัน step มันมี3 step นะ มี step หนึ่งคือ7 ชาติ3 ชาติแล้วก็1 ชาตินางจะเป็น step ไหนมันก็ไม่ทราบเหมือนกับอนาถบิณฑิกเศรษฐีก็เหมือนกัน นะครับไม่รู้เราก็มันเราเป็นพระหันหน้าหันหลังธรรมดาก็ไม่ได้จะไประบุ step ของท่านได้นะครับดังนั้นก็คือว่าโสดาบันจะมี3มี1 ชาติ แล้วก็ชนิด2ก็คือ3 ชาติชนิดที่3คือ7 ชาติแต่ว่านางจะอยู่ใน step ไหนนั่นก็ แล้วแต่นางเพราะว่าเราก็นั่นไม่ได้นะแต่สิ่งสำคัญคือเรามารู้มาเห็นนะแต่ คนส่วนมากเขาจะบอกว่าบ้านหลังนี้คือบ้านองคุลิมาน แต่ว่าองคุลิมานก็เป็น ไม่มีบทบาทอะไรแล้วก็เศรษฐีเขาก็อยู่ด้วยกันแล้วก็เวลาพระสงฆ์มาก็จะมาบ้านสองหลังนี้นะฮะอันนั้นก็ อาตมาก็มา พิเคราะห์แล้วก็ ว่า น่าจะเป็นบ้านของนางวิสาขานะครับเพราะว่าที่อื่นไม่พบก็มีบ้านสองหลังนี้ดังนั้นองค์นั้นก็คือบ้านอนาถบิณฑิกเศรษฐีอันนี้ก็คือบ้านของนางวิสาขานะอันนั้นเรามาทุกท่านก็อธิษฐานของใครของมันนะแล้วก็ เข้าวัดเชตวัน